ครับสวัสดีครับผมธนโชติเมืองคุ้มนะครับก็ ดำเนินรายการโดยช่องข่าวดิจิตอลนะครับวันนี้ก็ เป็นวันแรกนะครับที่เปิดช่องข่าวดิจิตอลโดย ระบบของยูทูบเบอร์นะครับผมก็ ในนามของช่องข่าวดิจิตอลนะครับก็ มีเรื่องราวที่จะ มาเล่าพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านได้ รับฟังกันนะครับก็เอา เรื่องของที่ การ ทำมาหากินเนาะของยุคก่อนๆนะโดยส่วนตัวของธนโชตินะครับจะเล่าในเรื่องของส่วนตัวที่ ธนโชติเกิดมาหลายทศวรรษแล้วนะครับก็สมัยยุค ก่อนโน้นกับยุคปัจจุบันนี้มันไม่ใกล้เคียงกันเลยนะครับการ <coughs> ทำมาหากินนี้มันจะ รู้สึกว่าจะง่ายกับยุคปัจจุบันนะครับ อนาคตนั้น ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ธนโชติก็เกิดที่ จังหวัดพิจิตรนะเมื่อวันศุกร์ที่16กุมภาพันธ์2505นะก็6ทศวรรษกว่าแล้วนะครับ <laughs> ธนโชติก็อายุ60กว่าแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นก็เอาเรื่องราวที่ธนโชติผ่านมาในชีวิตมา เล่าให้กับเพื่อนๆทางบ้านได้รับฟังกันนะครับก็เริ่มจาก ธนโชติเกิดที่จังหวัดพิจิตรนะเกิดที่บึงสีไฟนะครับบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับก็ เกิดมาเราก็ไม่รู้แล้วครับว่า ประเทศนี้มันเป็นยังไงการ อดอยากอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักครับเพราะว่าที่บึงสีไฟนี่ก็คือว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืชผักธัญญาหารนะมีทุกอย่างนะครับไม่ว่า ปลาหรืออะไรประมาณนี้ทุกอย่างในเรื่องของการกินกันอะไรเงี้ยเราก็จะทำมากินง่ายเนาะการเงินนี่แทบจะไม่มีความหมายเลยสำหรับตอนธนโชติเด็กๆนะครับก็จะอยู่ที่บึงสีไฟพ่อแม่ก็ทำสวนนะทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยฮะก็ทำหลากหลายนะครับแต่แล้วแต่ฤดูกาลนะครับธนโชติเกิดมาก็ไม่รู้จักกับความว่าลำบากอยากกินอะไรก็ได้กินนะครับไม่ว่าพืชผัก ผลไม้ต่างๆนะเพราะว่าพ่อผมทำสวนนะครับทำสวนด้วยทำนาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องการทำมาเรื่องการหาปูหาปลานี่มันก็ง่ายอยู่แล้วคำว่าบึงนะครับเพราะฉะนั้นการ อยู่ในบึงนั่นก็ไม่มีคำว่าอดนะครับผมไป เดินไปโรงเรียนเนี่ยนะเชื่อไหมฮะหน้าฝนเนี่ย ซึ่งบอกใครอาจจะไม่เชื่อนะยุคปัจจุบันนี้คงไม่เห็นนี่ผม เล่าเลยว่าแบบประเภทว่าถ้าเดินกลับมาเนี่ยเขาเรียกว่าปลาผ่านนะครับปลาผ่านนะปลาผ่านแบบ จากคลองไปสู่บึงอะไรเงี้ยปลาผ่านตามถนนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือก คือแทบจะมองแบบเฉยๆเลยครับไม่ดีใจเลยเพราะว่ามันเยอะมากนะครับปลาผ่านลงบึงมั่งจากบึงลงคลองเหมือนมันหนีน้ำอะไรประมาณนี้นะครับมันดีใจกับน้ำมั้งมันเป็นธรรมชาติไปเลยผมจะเจอทุกปีนะครับการเขาเรียกว่าปลาผ่านนะครับมีปลาช่อนปลาหมอสมัยก่อนนี่มีปลาหมอตาลมี ปลาหมูเยอะแยะไปหมดนะครับปลานี่เดี๋ยวนี้ก็หากินยากแล้วนะโอ้ประมาณนั้นในบึงนี่จะมีปลาหมอปลาหมอตาลนะปลาหมูปลาอะไรประมาณนี้ซึ่งมีปลาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นปลาช่อนปลาเซาปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเขาเรียกว่าปลาอะไรหลายปลานะครับปลาแทบจะว่าในบึงนี่มากมายนะครับเพิ่งเชื่อไหมครับเวลาธนโชติไปเล่นน้ำในบึงในไปโดดน้ำในบึงเล่นที่บึงสีไฟนะครับศาลาบึงสีไฟนะตอนเด็กนี่ธนโชติก็ไปโดดน้ำเล่นนะครับน้ำเล่นนะบนศาลานะครับท้ายสุดนะครับเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นศาลาไม้นะครับไม่ใช่เป็นศาลาปูนเหมือนปัจจุบันนะครับนี่เล่าเมื่อสัก30กับ 3-4 ทศวรรษที่แล้วนะตอนนั้นธนโชติอายุประมาณสัก ไม่ถึง10 ขวบนะครับประมาณนั้นยังเรียนอยู่รู้สึกจะจำได้ว่าป.4 หรือป.5 นี่แหละนะฮะธนโชติก็จะอยู่ที่บึงเป็นคนเกิดที่บึงเลยนะครับซึ่งยุคปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะแยะมีโรงเรียนมี เทศบาลมีอะไรมากมายนะสมัยก่อนนี้ที่บึงสีไฟนี้ก็จะเป็นเขาจะมีประเพณีทุกปีนั่นก็คือประเพณีสงกรานต์นะจะมีการเล่นลูกช่วงมีการชักกระเยาะกันอะไรประมาณนี้การละเล่นของไทยๆนะครับจะเยอะนะครับมอญซ่อนผ้าอะไรประมาณนั้นนะซึ่งธนโชติก็ได้เจอมานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมาเล่าสู่กันฟังในยุคที่ใกล้ๆเคียงกันก็จะพอรู้นะเพราะว่าการทำมาหากินหรือการแบบประเภทว่าทำนาเงี้ยนะฮะ มันจะมี เขาเรียกว่าเอาควายเนี่ยมาจะเขาเรียกว่าลานข้าวนะครับเอาขี้ควายเนี่ยมาผสมน้ำแล้วก็ไปยาไปทาแล้วก็ให้มันแห้งแล้วก็เอาข้าวไปนั่นแล้วก็เอาควายย่ำนะครับเขาเรียกว่าลานขี้ควาย <laughs> ลานขี้ควายนะครับสมัยก่อนก็ใช้ตะเกียงเจ้าพายุนะครับตะเกียงเจ้าพายุใช้ไต้นะครับใช้ไต้จุดใช้ตะเกียงเจ้าพายุนี่ใครมีตะเกียงเจ้าพายุก็ถือว่าบ้านนั้นรวยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้ามีงานมีอะไรก็ต้องใช้จ้างเครื่องไฟขยายเสียงอย่างเดียวก็คือมันจะเป็นเครื่องประเภทเหมือนเครื่องทำไฟฟ้านะครับมีนะสมัยก่อนนะ มีหนังมีอะไรเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าตามถนนหนทางก็จะมีเรียกว่าโรงไฟฟ้าประจำจังหวัดนะเขาก็จะเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นนะประมาณ6 โมงเย็นแล้วก็ถึงประมาณสัก5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนไม่เกินนะครับก็จะปิดเที่ยงคืนไปแล้วก็จะไม่มีไฟฟ้าก็จะปิดนะครับ คนแต่ว่าก็จะมีแค่ชุดในเฉพาะตลาดนะครับที่บึงสีไฟมันก็ยังไม่ถึงที่ผมอยู่ยังไม่ถึงก็ใช้ตะเกียงเจ้าพายุอย่างอะไร เวลาทำย่ำข้าวย่ำอะไรเงี้ยก็ใช้ควายย่ำนะใช้ควายไถนานะเมื่อก่อนยังใช้ควายไถนาอยู่นะทีนี้เราเล่าสรุปนะครับเพราะว่าถ้าเล่าเป็น ให้ละเอียดจะคง3 วันก็ไม่จบนะครับเรื่องราวของที่ธนโชติผ่านชีวิตมานะครับเพราะฉะนั้นการทำมาหากินก็เราก็ไม่รู้ว่าโอ้โหยังมีการแห้งแล้งเขายังเรามารู้ตอนที่เรียนหนังสือหรือว่าตอนโตแล้วนะบอกอีสานแห้งแล้งเงี้ยแห้งแล้งเราก็ไม่รู้จักคำว่าแห้งแล้งเพราะว่าที่เราอยู่มันไม่แห้งแล้งนะครับมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะเพราะฉะนั้น พ่อก็ทำ สวนด้วยมีมะม่วงฝรั่งนะกล้วยน้ำว้าอะไรประมาณนี้เป็นหลักแล้วก็ขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุดนะครับ ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวนี่มีทุกอย่างนะครับพ่อจะปลูกทุกอย่างเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าอดของธนโชติก็เลยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามันก็จะผิดกับปัจจุบันนี้พ่อก็จะมีที่เยอะนะเมื่อก่อนนี้ที่บึงสีไฟนี่เป็นที่ของปู่ย่าตายายนี่แทบจะเป็นร้อยไร่แต่ว่าช่วงหลังๆก็โดนเวรคืนไปนะครับเวรคืนแล้วตอนหลังสุดพ่อเขาก็ขายเพื่อย้ายไปอยู่กับพี่ชายมั่งอะไรมั่งก็หมุนเวียนเปลี่ยนธนโชติก็ไปบวชแล้วก็บวชเนรเรียนนะครับก็เรียนนะครับก็ประมาณนั้นเอาตอนเด็กๆก่อนเนาะแต่ชีวิตจริงๆก็คือธนโชติก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรมีความสุขมากๆนะครับก็ยังคิดถึงนะแล้วก็เลยเอามาเล่ากับเพื่อนๆในช่องของข่าวดิจิตอลได้ฟังนะครับ ในการปฐมฤกษ์ของการเปิดช่อง YouTube นะเป็นวันแรกนะครับก็ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะมีอะไรก็ธนโชติจะมาเล่าสู่กันให้เพื่อนๆฟังทุกวันนะครับ ติชมกันมานะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ช่องข่าวดิจิตอลก็มีนโยบายที่จะลงชุมชนหมู่บ้านต่างๆนะเพื่อว่า สินค้าดีๆของชุมชนหมู่บ้านหรือผู้นำชุมชนต่างๆมีเรื่องราวอะไรของชุมชนนั้นก็มาเล่าในช่องของข่าวดิจิตอลกันนะครับก็ธนโชติก็จะลงพื้นที่อยู่ตลอดเวลาในจังหวัดปทุมธานีนะครับเอาปทุมธานีเป็นนำร่องนะครับคนที่จังหวัดปทุมธานีเป็นร่องแต่ว่าต่อไปก็จะไปต่างจังหวัดตลอดนะเพราะว่าจะทำทั่วไทยเพราะคำว่าดิจิตอลนี่มันไปทั่วไทยอยู่แล้ว YouTube เนี่ยนะมันก็จะไปในทั่วแต่ตอนนี้ต้องการยอดเขาเรียกว่าอะไรยอดอะไรต้องมีคนดู 1,000 คนถึงจะไปอยู่ช่องใหญ่ได้เนาะเขาก็จะมีกติกาของ YouTube นะครับเพราะฉะนั้นท่านโชคก็ทำแต่ตอนนี้เพิ่งได้แค่20กับคนดูเพิ่ง20กว่าคนเองนะครับยังไงก็ขอกำลังใจจาก เพื่อนๆนะครับยังไงก็ให้กำลังใจท่านโชติแล้วก็ช่วยกันกดถูกใจแล้วก็ดูกันหน่อยนะดูกันหน่อยแล้วก็เผื่อจะเป็นช่องทางของ การทำกับ ผู้นำชุมชนต่างๆในจังหวัดปทุมธานีเป็นนำร่องนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาสัก5 นาที10 นาทีก็ประมาณนั้นก็คงจะไม่ยาวมากเพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันยาวได้ประมาณไหนผมก็ยังไม่รู้นะ ไปให้น้องๆก็ทำว่าก็ทำเองไม่เป็นนะครับ YouTube ก็ไปจ้างน้องๆก็ทำนะก็เสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับก็เขาก็จริงๆเขาก็ไม่คิดอะไรเลยว่าเราก็ให้สินน้ำใจเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวก็แล้วกันเนาะก็ให้ค่าข้าวเข้าไปนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นก็ขอบคุณน้องๆเนาะเผื่อถ้าเกิดในช่อง YouTube ของชนะโชติข่าวดิจิตอลมีคนดูแลดูเยอะๆนะมียอดวิวเยอะๆขึ้นมาก็เดี๋ยวก็จะไปสมนาคุณกับคนที่ทำช่องให้ธนโชตินะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับผม